สวัสดีครับพี่ยุทธ <coughs> อ่ะขอแรงสนับ
แจ้งมาเลยครับ โอนผ่าน โอนผ่านบัญชีลุงเต้ตอนนี้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวลุงเต้จัดการให้นะครับ เดี๋ยวลุงเต้เอาอันเลขที่บัญชีมาเลย ผู้ใด ผู้ใดโอนในนี่ก็นั่นเลยมา
หมายถึง
เจ้า เจ้าพิมพ์คอมเมนต์มา
หมายถึงอะไรบ่เข้าใจพี่
เลขที่บัญชีเจ้านะ จะได้เพิ่มเติมไปเลยนี่ สรินดาซื้อแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ห้าร้อย คะแนน เดี๋ยวซื้ออีก โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณเบญจานสวัสดีครับ
พี่จดไปแล้ว
พิมพ์มาเลย เอาวันใดที่มาให้กำลังใจรอบดึกเนี่ยน่ะ คือซอยลูกสาวเนี่ยแหละ จะได้รับของที่ระลึกนะครับ จะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยว <clears throat> อาจจะเป็นวัตถุมงคลแหละครับ ตอนนี้พระอาจารย์เราอยู่ อยู่จีนนะครับมาท่าน
สวัสดีครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะ ถ้าทุกวันร่างกายมันจะเมื่อยล้า เบ้ย เป็น เป็นห่วงกันจังเนาะ คนดูเนี่ยเนาะ
พี่ผมบ่ได้เขียนนะ
สวัสดีลุงตี้ ถ้าจับตะกร้อลอดห่วงเมื่อไหร่บอกด้วยจะไปดู ไม่ได้ดูนานแล้ว อืม
<laughs> ผมบ่ได้เขียนนามสกุลผมอะกสิกรส่วนนี้
เออ กสิกรโง่จักละ เออ
อืมผมพิมพ์ตกไปแล้ว
อาจารย์สวัสดีครับ พี่สารครับ สวัสดีครับ พี่สารครับ
<coughs> สวัสดีครับอ่ะผู้ใดซื้อมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแถมผ้าอีกหนึ่งองค์ครับหลวงปู่โตนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม
สิบห้าองค์ผมก็ให้สิบห้าองค์เงินครับซื้อมาหาร้อยแล้วครับขาดทุนครับ
เออนั่นน่ะ เอาเลย เอาเลยนะครับ เอาเลยนะครับ โอนตอนนี้เลยเดี๋ยวลุงตี
อ่าภาพ
เดี๋ยวลุงตี ผมจดชื่อไปให้แล้วนะครับ
ผมมีหลวงปู่โตแถมให้ครับอีก
นั่น
อย่างหนึ่งองค์ครับ
อืม
องค์ละบูชามาองค์ละร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนนะครับ
อืม
อืมหลวงปู่โตหน้าสวยนะครับหลวงปู่โตวัดสิงโตนะครับถ้ำสิงโตนะครับของราชบุรีนะครับพิธีปลุกเสกดีนะครับอืมหน้ากากทองหน้ากากเงินนะครับโอ้ยสวย
อืม
อันนี้คือคันผู้ใดซื้อมาหาร้อยนะครับคะแนนนะครับอ่าบ่ขาดทุนครับบ่ขาดทุนมีแต่ได้กำไรครับ
มีจะได้กับได้ครับ
<laughs>
มีจะได้กับได้นะครับ
อ่าอ่ะสิบห้าองค์ครับอ่ะพ่อพ่อแม่นะครับซื้อเลยครับตอนนี้นะครับ
แจก คือว่าแจกสมนาคุณ เอฟ ซี เพิ่มเติมจากของท่านพระอาจารย์อมตะเลยนะครับ
แม่นครับ หาบ่เห็นซื้อได้นะครับตอนนี้นะครับอืมพ่อพ่อแม่นะครับขอแรงสนับสนุนนะครับลำละครอินทรีเชียงใหม่นะครับ
อืม
โทรศัพท์ผมมันมักค้าง <coughs> แม่นครับเว้าเป็นตาอยากได้ครับอืม <chuckles>
จัดมาเลยครับ จัดมาเลยนะครับ ตามนี้เลยผมจดไว้ให้โอนปั๊บเนี่ยลุงเต้ก็จดชื่อแล้วก็เตรียม
พี่สายลมครับสายลมผมมีให้นะครับพี่สายลมมีให้แล้วครับ
เตรียมส่งให้เลย อื
<laughs>
ม ๆ ๆ
อา อืม ผมสิไปนอนนาอีกแล้ว โอ้ บ่ต้องไปครับ
อืม บ่ บ่ต้องไปมื้อนี้บ่ให้ไป
เดี๋ยวน้องมีให้
มื้อนี้บ่ให้ไปอะ
<laughs>
ไป ไปหยัง ไปมุ้งก็บ่ไปเนาะ ยุงกัดตั่ว
อืม อะ ขอแรงเชียร์แรงใจนะครับ กำลังใจนะครับ ลูกของลูกสาวนะครับ พ่อพ่อแม่นะครับ เจริญพรท่านสมนึก <laughs> ผู้ใดซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะครับ อา พี่ศิรินทานะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ อืม <clears throat> ผู้ใดซื้อบัตร ห้าร้อย คะแนนนะครับ ได้พระ สอง องค์นะครับ อืม ตอนนี้นะครับ อืม ขอแรงเชียร์แรงใจนะครับ พ่อพ่อแม่นะครับ
ท่านสายลมนะครับ นมัสการพระอาจารย์ไทยครับ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
นมัสการครับ
สวัสดีครับพี่แอด สวัสดีครับ
คุณแอด วี สอง สวัสดีครับ
อืม
ลมออก แล้วแต่เบรกให้บ่ บ่เบรก รถมันปล่อยลงเนินนะครับ รถมันเบรกมันแตกพอดีนะครับ
<coughs> เป็นจั่งใดมื้อนี้ก็ได้คุยกับ